เบิ่งครับพี่น้อง ปลา หนึ่ง เก้าตัวครับพี่น้อง เบิ่งครับ ปลาครับ มีแต่ไซส์น้อยๆ มีไซส์ป่นครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมาหาอยู่หากินครับ ว่าสิพามาใส่เบ็ดครับพี่น้องครับ เบิ่งหมายครับพี่น้อง เป็นคลองข้างทางนี่แหละครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิมีปลาบ่ครับ มื้อนี้ ฝั่งนี้สิเป็นไฮ่นาครับ นี่แหละครับเหยื่อเฮาพี่น้อง จิ้งหรีดครับผม กับเบ็ด เบ็ดประมาณ 30 หลังนี่แหละครับ ใส่เบิ่งครับพี่น้อง นี่แหละครับหมาย บ่ฮู้สิมีปลาบ่ครับ ใส่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับ จนมืดตึบครับพี่น้องครับ ออกมาค่ำครับพี่น้อง ใส่เบ็ดประมาณ 30 หลังครับ เอารอลุ้นเบิ่งตอนยามครับ จักหน่อยสิออกมายามครับพี่น้องครับ ใส่ไว้ก่อนครับ เหยื่อจิ้งหรีดจักสิเป็นจั่งใดครับ ใส่เทิงนำไฮ่นา แล้วก็ข้างทางนี่แหละครับ หมายข้างทาง กับลงนำไฮ่นานำครับ รอลุ้นกันครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง พามายามเบ็ดครับพี่น้องครับ หลังจากที่ใส่เบ็ดไว้ประมาณ 30 หลังครับ นี่ออกมา 2 ทุ่มกว่าครับ มายามเบ็ดครับพี่น้อง โอ้ หลังแรกก็มิดซีรีส์แล้วครับพี่น้อง เอาหลังใดถืกเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้องครับ ครับ หมานแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวที่สามครับ อีกสองตัวบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้อง อยู่ในถุงนี่แหละ น้อยโพดครับ ส่ำโป้มือนี่ครับ ใส่ป่นครับ สองตัวครับ กับนี่ตัวที่สามครับ ไคเติบครับพี่น้อง ครับ ยามอีกก่อนครับพี่น้องครับ ครับ ตัวที่สี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวไคเติบครับพี่น้อง บ่ใหญ่ปานใดครับ เอา ขอเก็บปลาก่อนครับพี่น้องครับ ครับ ตัวที่ห้าครับพี่น้อง โอ้ หลุดซะเนาะ ตัวบ่ใหญ่หรอกครับ โอ้ ครับ ตัวที่ห้าครับพี่น้อง ใส่งามอยู่ครับ ใส่ป่นครับ ขอเก็บปลาก่อนครับพี่น้องครับ นะครับ อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง ใส่ป่นอีกแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ย ตัวที่เจ็ดครับพี่น้อง ใส่น้อยครับ ครับ ค่อน้อยครับพี่น้องครับ เอา ขอเก็บปลาก่อนครับพี่น้อง มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ครับ ค่อน้อยครับ โอ้ หลุดซะเนาะ หลุดซะเนาะนี่ครับ ใส่ป่นครับพี่น้อง เอาครับ เก็บปลาครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ยามเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ยามสองรอบสามรอบจนเหยื่อหมดครับพี่น้อง เหยื่อหมดเลยครับ ปลาก็ได้อยู่ครับ แต่ว่ามีแต่ไซส์น้อยๆครับ ไซส์ป่นครับพี่น้อง เบิ่งสิเทออกให้เบิ่งครับพี่น้อง ปลาครับ จะไซส์ป่นครับ โอ้ เบิ่งครับพี่น้อง ปลา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าตัวครับพี่น้อง เบิ่งครับ ปลาครับ มีแต่ไซส์น้อยๆ มีไซส์ป่นครับพี่น้องครับ มีพอใหญ่อยู่สองสามตัวครับ นะครับ เข้าบ้านแล้วครับพี่น้อง บัดนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ายังค่อยมาเบิ่งครับ จักสิเป็นจั่งใดครับ ยามมื้อเช้า เพราะว่าเหยื่อมันหล่อนหลายครับ เหยื่อหล่อนเร็วครับ เอาเหยื่อมาหลายๆจนว่าหมดครับ กับได้อีปูถุงหนึ่งครับ นี่แหละครับ แนวเฮ็ดให้เหยื่อหล่อนครับ อีปูมันมากินก่อนครับ ก่อนปลาครับ นะครับพี่น้อง
สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมายามเบ็ดครับพี่น้อง หลังจากที่เมื่อคืนนี้ยามไปได้ปลาแปดเก้าตัว แต่ว่ามีแต่ตัวบ่ใหญ่ครับ ก็พอได้กินอยู่ครับ แต่เหยื่อมันหล่อนดีครับ ยามมื้อเช้าจักสิเป็นจั่งใดครับ ไปกู้เบ็ดครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้อง แต้มแรกของยามมื้อเช้าครับ อู้ โตไคเติบอยู่ครับ ย่านมันหลุดครับ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง เข้ามาบ้านแล้วครับ นี่ละผลงานเฮามื้อนี้ครับ ปลาประมาณ 10 ตัวครับ แต่มีแต่ไซส์บ่ใหญ่ครับ ไซส์น้อยๆ ไซส์ป่น เอามาคั่วตากแดดไว้ ถ้าทอดกินกับตำบักหุ่งครับ ไซส์นี้ ประมาณแปดเก้าตัว 10 ตัวครับ ตัวน้อย นะครับ มักคลิปนี้จั่งใดก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวอีสานบ้านเลิงแหน่เด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ หากินแนวใดก็ติดตามคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ